คือมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรใช้ไม่ได้เอาทิ้งเลยแต่เอา
ตีสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ร้านโปสการ์ด
เล่าให้
จะไปฟังกี้เหรอ
นะคะ
ไม่
เอ้ย
วันนี้
ไป
เล่าให้แฟนฟังนะเว้ยบอก
มีงาน Home Expo and Living
ว่า
เสียตัวนั้นเป็นซีดี
Concept นะคะแต่ว่า
เฮ้ยอะไรนี่
ใช่ไหม
วันนี้
ทำอะไร
เพื่อนๆเมากันหมดเลย
ที่ต่อเป็นเหรอ มันใช้ได้จริงเหรอ
เพื่อนเพื่อนเมา
เริ่มจากหนูนานะคะ
มันเมาคนแรก
เครื่องเสียงไม่ใช่ซีดีรอมก่อน
ดูตามันก่อน
มินนี่
ก็แทนที่จะหานี่ไปก็
พี่โจ
กินควันไปเสื้อ
ก็แทนที่จะหานี่ไปก็เอาซีดีรอมมาเสียบ
บอส บอสเด็กฝึกงานเด็กเหลือขอนะคะ
อันนี้หา ใช้แทนฟอนต์ไปก่อนใช้
อันนี้พี่แนนนะคะ
เครื่องฟอนต์เรายังใช้เครื่องเล่นเทปมาแหละ
พี่เจี๊ยบ
แต่แค่ว่าตัวอ่าน
มีเด็กเหลือขอก็ผู้ใหญ่เหลือขอ
ตอนนี้เด็ก เด็กแต่ละคนแบบเมามาก
ใครเมาใครเมา
เมา
ใครเมา
คนที่พูดมากแหละคือคนที่เมาที่สุดนะคะ
อ๋อคือคนที่ถือกล้องกันใช่ปะ
ไม่เกี่ยวกับกูกูถือกล้อง ตอนนี้คือ กิน Double Black กัน Double Black หน้าตาไง
เฮ้ยมึงพูดทำไมสัตว์
เล่น Socialcam ไม่อินสตาแกรม
เอา ฮะ
มึงบอกอินสตาแกรมไม่ใช่เหรอ
Socialcam
มึงบอกอินสตาแกรม
ไม่ได้พูด
กูได้ยินอยู่เต็มหู
พี่โจหาเรื่องนะคะตอนนี้ ทุกคนอึ้งกันหมดเลย พี่โจโคตรเซอร์เป็นญาติแม่แอดนะคะ อยู่หมู่บ้านนักกีฬา
ตี
หน้าแอดหน้าเพื่อนแอดเป็นไงดูหน้าดูหน้าโอ้โหโคตรเซอร์พี่เช
ไก่ด้วย
เช
เช
ยังไม่ตาย เขาอยู่ใต้รถบรรทุก
เอาละ เริ่มแล้ว
อันนี้คือมินนี่
มันต้องมีอะไรที่แบบ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มินนี่เขาคิดว่ามินนี่หล่อมินนี่เก๊กมาก อันนี้คือโด
มินนี่บอกว่าอะไรนะเมื่อก่อนมินนี่อะไรนะใครบอกว่ามินนี่หล่อใช่ปะ
บอส อีกถัดไปนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าพี่แอนกินอยู่นะ
เออ
เอ้ยจริงเหรอจริงปะ
ใช่
อันนี้คือประเภท ฟ้องนายขายเพื่อนนะคะ ดูไว้ดูไว้ เนี่ย
พี่แอนเป็นคนหนึ่งที่ แอนเป็นคนหนึ่งที่ไม่มี limit ว่าค่อยๆเมาเป็นคนที่ปกติอยู่แล้ว
เมาแล้วเมาเลยนี่ยังปกติอยู่แต่เมาแล้วเมาเลย
ปกติแล้วมันจะแบบ
พยายามจะเบิ่งตามากอ่ะ
มันจะไม่มีช่วงที่แบบอาการมา
ค่อยๆเมาค่อยเมา
มันจะเป็นคนที่แบบปกติเมาเลย
คือเมาแล้วเมาเลย
พี่แอนพี่แอน
อ้าวไม่มันเจอแบบนี้คนหนึ่งมันมีเพื่อนแบบนี้อยู่คนหนึ่ง
คือถ้าเมาปุ๊บก็ กูเมาแล้ว
ตอนนี้คือโดนเผา
พี่แอนพี่แอน คนที่คุยกับพี่แอนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ใครอะคะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อดับเบิลแบ็คอะ
Double Black Dark อี the Dark อะค่ะ อันนี้คืออี the Dark
เขารู้จริงใช่ป่ะพี่แนน
อ้าวเหรอ
อะไรอ่ะ
มีสะกิดด้วยมีสะกิด
ไม่ได้เตรียม
มันกำลังจะเมา
คือไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคะ ตอนนี้คิดถึงก๋วยเตี๋ยวแคระมากเลย คิดถึงสโนไวท์สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนะคะ พี่โจคิดถึงหรือเปล่า พี่โจเงียบนะคะโอ้
ไม่เอาลงอ่ะอันเนี้ยไม่
จิบเหล้าแก้สีหน้า
พี่โจคิดถึงนาเอสพี่โจคิดถึงนาเอส
จี้อ่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านมึงไง ดูดิ โอ้โห ไม่ผ่าน จมูกโด่งมาก
เออดูดิ
นี่คือนางเอกอวตารนะคะ
มันถูกใจอ่ะ
หลุดจากกล้องมานะคะโอ้โห น้องเคยเห็นนางเอกอวตารปะเนี่ยนางเอกอวตาร
เออเสื้อฟ้าด้วยสัตว์
มึงต้องทาหน้าสีฟ้าด้วยเหมือนมากอ่ะ
มาทวงตำแหน่งนะคะโอ้โหดูดิ
ทาหน้าสีฟ้าด้วย
อ่ะทักทายแฟนคลับหน่อย
อันนี้ค่ะ นางเอกอวตารเหรอ
ซีแฮด้วยดิ
ต้องทำหน้าไงวะ ไม่ใช่ต้องทำเหมือน
ไม่ต้องปากกาเขียน
งั้นวันนี้เราขอจบ
ลูกศรมันหัวก่อน
ยังเอามา
ยัง
อ๋อยัง
ใกล้ๆเมียจะบอก
เอาไปใกล้ๆเขามีอะไรจะบอก
ในโต๊ะนี้มีคนมีชู้
แม่งไม่กล้าลงละ
กูคนหนึ่งไม่มี
กู
มึงมีหรือเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะเข้า หยุดเดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องสแกนกรรมกัน คนนี้ไม่ผ่านคือ
สายตาสายตาไล่ไปเลยไล่สายตาไปเลย
ควาย เขาไม่ได้เรียกว่าชู้
ไล่สายตาหนึ่งคนกูผ่าน
เราก็ไม่มี
อันนี้มีไหม
ไม่มี
อันนี้มีไหม
หลบตา หลบตา
อ้าวพี่บอส หลบหลบ หลบ หลบอ่ะครูคนเดียวผ่านนะคะ
เอาเหี้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ใครแม่งทิ้งหมอนวะ เก็บ
ร้าน
เก็บ
อะไรวะ โปสการ์ด
อะไรยังลืมร้านอะไร
โปสการ์ด
ร้านอะไรยังลืม
แล้วก็ตอนนี้เราขอจบการ
ไม่ กูไม่มีชู้แต่กูถูกจริง
เราขอจบการประชุมสภาเพียงแค่นี้
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่ามึงอะไรนะ
แล้วถูกจริงหรือ
ใคร
เธอยังมาอีกเหรอ
ไม่บอก กูไม่มีชู้แต่กูถูกทิ้ง
กูไม่มีชู้
ใครจะแบบยังไงมึงคอมเมนต์ทีหลังละกันโอเค
ยังไงมึงคอมเมนต์ที่หลัง
อ่ะทุกคนบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย โดนบังคับนะคะวงเล็บ
แบบนางสาวไทยอ่ะ